สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เราอยู่ในซีรีส์ชื่อว่า nextmove ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะ ทำทุกเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็คือเดือนที่สี่แล้ว nextmove ค่ะ ชัดเจน มันคืออ่า step ถัดไปจะทำอะไรนะ อะไรเงี้ย เรามาอัปเดตทุกเดือนคือคนคนนั้นที่อยู่ในใจคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะดีลกับเขาอยู่ หรือว่าไม่ได้ดีลแล้วก็ตามนะ มันเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แล้วกันเนอะ มันเน้นไปในเรื่องความรักในเชิงคนรักอะไรเงี้ยมากกว่าที่จะเป็นเรื่องกับบุคคลอื่น อย่างเช่นเพื่อนพี่น้องเจ้านายอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เป็นเรื่องราวของคู่รักเนอะว่าเขาจะทำอะไรต่อไปตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ แล้วอนาคตในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาจะ action ลงมือทำอะไรหรือเปล่าเป็น action ของเขานะไม่ใช่คุณนะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ารออยู่เขาจะทำอะไรไม่นะเขาคิดยังไงกับเราอะไรแบบนี้เนาะอ่ามันเป็นการอัปเดตสถานการณ์ทุกๆเดือนอะไรเงี้ยเปิ้ลก็เลยคิดว่าเราควรจะทำเป็นซีรีส์มากกว่าไม่ใช่แบบว่าทำเป็น pick a card pick a deck ปกติอะไรอย่างงี้เนาะเป็นซีรีส์ที่ดูไปเรื่อยๆค่ะว่าเออโอเคทุกๆเดือนเราคงอยากจะอัปเดตว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปในเดือนถัดไปเพื่อเป็นแนวทาง guideline หรือว่าดูเป็น entertainment ก็ได้ค่ะใครที่มีคนในใจหรือมีคนที่ดิวอยู่เนาะ อยากรู้เขาคิดยังไงกับเราตอนนี้แล้วก็เขาจะทำอะไรต่อไปสามารถมาดูได้เลยนะก็ลองดูค่ะเปิ้ลจะลงคลิปนี้ทุกวันที่สิบหกนะคะติดตามคอนเทนต์นี้ได้ทุกๆวันที่สิบหกนะคะวันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ค่ะมี Collective Motion Cards มี Tarot แล้วก็มี Romance Angel แล้วก็ Astro Dice ค่ะ Astro Dice เป็นอุปกรณ์การดูดวงอย่างหนึ่งเนอะที่จะอิงกับโหราศาสตร์นะอ่าเปิ้ลเปิดคลาสสอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอ่าเป็นคลาสกลุ่มปิดนะคือตั้งแต่หกหกเนี่ยเป็นต้นไปเลยคุณสามารถสมัครเข้ามาเรียนได้นะเรียนเพื่อหนึ่งอ่ะคุณอาจจะอยากใช้อุปกรณ์อันนี้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรอยากรู้จังเลยอยากใช้เป็นหรือว่าเราอยากจะลองเรียนดูเพื่อปูพื้นฐานในการที่จะไปเรียนโหราศาสตร์ขั้นสูงมากขึ้นก็ได้หรือถ้าคุณมีพื้นฐานโหราศาสตร์สากลอยู่แล้วอ่ะคุณก็จะใช้ Astro Dice ได้ง่ายขึ้นถ้าคุณมาเรียนเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้เราเริ่มกันเลยคลิปนี้อย่างที่บอกเป็น Random หรือ Collective คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะดูเป็น Entertainment ถ้าคุณมีพลังงานที่เจอคลิปนี้เนี่ยลองเปิดใจดูค่ะว่าเฮ้ยมันจะตรงกับเรื่องราวของคุณไหมแล้วมาเล่าสู่กันฟังเนอะว่ามันตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะก่อนอื่นเราทดสอบพลังงานก่อนว่าเรื่องราววันนี้มันจะเป็นเรื่องราวของคุณไหมเปิ้ลจะเล่า energy ให้ฟังนะเริ่มจาก Astro Dice ค่ะว่า Astro Dice เนี่ยเขาจะบอกว่าวันนี้เราจะเล่าเรื่องราวของใครอะไรยังไงนะคะคร่าวๆมาค่ะ เลขเจ็ดค่ะเป็นเรื่องของคนรักแน่นอนคู่แน่นอนนะ อันนี้คือราศีพิจิกค่ะคุณอาจจะเป็นคนราศีพิจิกลัคนาพิจิกหรือเขาก็ได้คนคนนั้นเป็นคนราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็ได้เช่นกัน มีดาวเนปจูนด้วยอ่า ไม่ใช่ดาวเนปจูนค่ะ ขออภัย ดาวพลูโต อืม มันเป็นสัญลักษณ์โบราณเนาะ ดาวพลูโตก็เป็นสัญลักษณ์ของราศีพิจิกเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม แปลว่ามีพลังงานที่ค่อนข้างจะเป็นพิจิกสูงมากนะ พิจิก ลัคนา ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ก็ได้ หรือเป็นคนที่มีอะไรลึกลับซับซ้อนอะไรเงี้ย เป็นคนที่มีความรักแรงเกลียดแรงก็ได้นะ คนที่มีเป็นคนราศีพิจิกค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างสุดโต่ง หึงแรง เกลียดแรง โกรธแรง รักแรง อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะคะ ดาว ดาวพลูโตเนี่ยเป็นเรื่องของความรุนแรงเหมือนกัน เออ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติ คนที่อยู่ไกลกัน คนที่มีความแตกต่างกับคุณเยอะๆ ก็ได้อีก เป็นคนที่มีความแบบ อืม ไม่น่าจะเข้ากันได้เลย อยู่ๆทำไมแบบมาเข้า มาแบบมาคบกัน หรือพลูโตมันหมายถึงคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับแบบหมอแพทย์พยาบาลแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรืออาชีพที่เป็นชาวต่างชาติ ทำงานต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะ ถ้ามันเป็นเรื่องราวของคุณประมาณนี้คุณสามารถดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะ เป็น energy แบบที่ค่อนข้างจะ intense ใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าคุณไม่ได้ทำอาชีพหรือว่าสิ่งที่มันพูดอะ แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะ มันมีแรงดึงดูดต่อกันมากในเชิงทางกายด้วยนะ เพราะว่าราศีพิจิกเป็นราศี sexual ค่ะ เป็นราศีที่มีความดึงดูดกันทางกาย มี passion ต่อกันสูง แล้วก็รู้สึกแบบ มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราอยากเจอคนที่แบบ deep อะ เออ ต้องใช้คำว่าอะไร มันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะ intense รุนแรง รู้สึกแบบรักแรงเกลียดแรง รู้สึกเจอคนคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันพลังงานมันรู้สึกแบบดิ่งมากอะไรแบบเนี้ยนะ ดิ่งในทางที่แบบว่าเหมือนลึกซึ้งอะ เออ ประมาณนี้นะ ก็เป็นพลังงานของคนที่จะมาดูคลิปวันนี้ได้เช่นกัน อ่ะ เราเริ่มต้นกันที่ไพ่ทาโร่ก่อนเลย มาดูค่ะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะ ให้ไพ่ทาโร่ช่วยบอกเคลียร์หน่อยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง เพื่อเราจะดูเนาะว่านี้เป็นเรื่องราวของคุณไหมนะคะ ถ้าใช่คุณก็ดูไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่คุณจะฟังเป็น entertainment ก็ได้นะ มา เด็กถือดาบ โอเค อืม คิงถือถ้วย High Priestess <laughs> เจ็ดถ้วย The Fool Queen มา อืม เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion ต่อกันสูงมากเลยค่ะ ทั้ง High Priestess เจ็ดถ้วย แล้วก็ Queen ถือ Queen ถือไม้นะคะ ขออภัย ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความมี passion ต่อกันสูงมาก ตั้งแต่เมื่อกี้พลังงานของราศีพิจิกขึ้นมาแล้วใช่ไหม มันมีความแบบดึงดูดกันทางกาย อย่างที่มันบอกมันมี passion ต่อกัน ไม่ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ในเชิงลึกซึ้งกันหรือยังก็ตามนะ แต่ต้องบอกงี้ว่าสถานภาพภายนอกคุณสองคนน่าจะยังไม่ได้มีความผูกพันกัน ณ ตอนนี้คือเป็นอิสระต่อกัน แปลว่าไม่ได้มี commitment กันค่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบ one night stand หรือเป็นคนที่เป็น friend with benefit หรือว่าอยู่ๆคุณก็มีความสัมพันธ์กันโดยที่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงทางกายก็ได้นะ หรือถ้าคุณยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายกับเขา ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมัน มันทำไมไม่รู้คุณรู้สึกดึงดูดกับเขามากเลย คุณอาจจะรู้สึกแบบ คุณอาจจะฝันถึงเรื่องราวทางเซ็กอะไรกับเขาก็ได้นะ โดยที่คุณอาจจะยังไม่มีอะไรกับเขา หรือว่ามันอาจจะหมายความว่าคุณมีความรู้สึกแบบเออลุ่มหลงเขาจังเลยชอบรูปร่างหน้าตาเขามากเลย รวมถึงเขาก็ลุ่มหลงชอบรูปร่างหน้าตาคุณเหมือนกัน มันมีความชอบกันที่แบบ passion อะความลุ่มหลง มันเป็นความลุ่มหลงซะมากกว่าความรักนะ และมันทำให้สับสนค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคือความรักหรือความหลงกันแน่ แต่เอาจริงๆก็รู้สึกว่ามันมีทั้งสองอย่างนะ คิงถือถ้วยขึ้นมากับเจ็ดถ้วยมันมีความรักอยู่ในนั้นด้วย แต่ความสัมพันธ์ของคุณอะมันยังมีความไม่ได้ มันยังมีความไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ คืออาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังดูแบบ ยังไม่ชัดเจน ยังมีอะไรที่คลุมเครือ ยังมีอะไรที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่ได้บอกชัดว่าความสัมพันธ์เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ของของ third party หรือเปล่า แต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยแล้วกันนะ ที่เปิ้ลรู้สึกนะว่า เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนรักกัน ชอบกัน ดึงดูดกันมากทางกายหรือทางใจก็ได้ มีมี passion แล้วก็มี เขาเรียกนะ instinct ด้วยนะ มีความที่เป็นแบบสัญชาตญาณภายในอะไรบางอย่างที่มัน connect กัน ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยเหมือนกัน อย่างที่เปิ้ลบอกว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไกลแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วคุณก็อาจจะต้องส่องส่องกันหรือติดต่อผ่านกันทางโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าครึ่งหนึ่งเลยอาจจะเป็นรักแบบเป็นรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือไม่กล้าบอกความรู้สึกกันและกันได้ เนื่องจากว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้คิงถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงว่าอาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ชายหรือ masculine นะที่เขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณก็อาจจะรู้ก็ได้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาไม่ได้ หรือว่าคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะ หรือคนที่เป็น feminine อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้เปิ้ลขอเป็นพลังงานแล้วกันเนอะไม่ไม่บอกระบุว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยกัน เป็นไปได้ว่าเป็นรักที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อยู่แล้ว มันก็เลยพัฒนาไม่ได้แต่มันมีความรู้สึกถึงกันมากใช้คำนี้ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ เป็นอะไรด้วยกันไม่ได้ ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบงงๆ คุยมั่งหายมั่ง แต่ว่าต้องบอกว่าสถานภาพคือไม่ได้เป็นอะไรกัน ประมาณนี้ แล้วก็คุยกันผ่านทางออนไลน์ หรือว่าถ้าเกิดว่า คุยกันได้ก็จะคุยกันผ่านออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สามารถติดต่อกันทางโซเชียลมีเดียมันคิดว่าคุณสองคนต้องต้องมีอะไรแบบเป็น friend กัน เป็นอะไรกันอยู่ในในโซเชียลมีเดียที่สามารถเห็นกันได้อะไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่แบบมาส่องๆแล้วแบบไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนาะคือมันจะต้องแบบเป็นเพื่อนกันใน Facebook ไอ จี อะไรแบบเนี้ยที่สามารถส่องๆพูดคุยมองเห็น กันได้ แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่ในอีกกลุ่มหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขากับคุณก็อาจจะไม่ได้มีใครก็ได้ แต่ด้วยความว่ามันเป็นการเริ่มต้นแบบ เขาเรียกนะแบบแบบแบบที่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะพัฒนาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสงสัยในตัวเองว่าจริงๆแล้วมันเป็นความลกเป็นความรักหรือมันเป็นความหลงกันแน่มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไม่ถึงจุดที่จะตัดสินใจค่ะ แล้วก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าเออยังอยากรักอิสระอยู่ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้มีคู่นะ ที่ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้เป็นเพราะว่าเออมันก็ยังดูเหมือนแบบเฮ้ยไปอย่างนี้ก็ดีแล้ว หรือว่ายังไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยเรียกว่ารัก หรือมันเป็นแค่แค่แค่หลงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่ได้เคาะอืมใช้คำนี้แล้วกัน แต่ว่าแน่นอนอันนี้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณสองคนมีความดึงดูดกันทางกายสูงมาก ไม่ว่าคุณจะมีอะไรกันแล้วหรือยังนะเออเพราะไพ่มันขึ้นพลังงานค่อนข้างจะแบบโดดเด่นมาก แล้วก็ชัดเจนว่าคุณสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันหมายความว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน ไม่ได้มี commitment กัน อาจจะเป็นแค่คนคุย คนรู้จักแอบชอบเพื่อนอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน ประมาณเนี้ยนะ เออ นี่คือ energy ประมาณนี้ของคุณ ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณ คุณสามารถดูต่อได้เลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ อ่า เปิ้ลใช้ Correct Emotion Card เปิดให้คุณก่อนนะคะ ตอนนี้คนคนนั้นค่ะ แล้วเขาคิดหรือเขามองคุณยังไงคะ สักห้าใบเนอะ เขาคิดหรือมองคุณยังไงคะ คนคนนั้นเขาคิดหรือมองคุณยังไงมา ห้าใบค่ะ คนคนนั้นนะนึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ดูค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ ประนีประนอม อ่า คุณก็น่าจะเป็นคนที่แบบดูแบบไม่ได้เป็นหัวรุนแรงเนอะ เป็นคนแบบว่าพูดจาเจรจาอะไรแบบนี้ บ้าอำนาจ เอ้า ทำไมบ้าอำนาจแล้วล่ะ <laughs> อาจจะเป็นคนแบบว่าอยู่ในตำแหน่งสูง เป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ในมุมมองของเขานะคะ อือฮึ friendly อ่า เป็นคน friendly แล้วไงอีก รักครอบครัว อืม เขามองคุณดีมากเลยนะคะ รักครอบครัว อะ รอบรู้ มีความรู้เยอะ โอเค แปลว่าเขามองคุณเป็นคนเก่งนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม คุณเป็นคน friendly เข้าสังคม มีคนรู้จักเยอะ บ้าอำนาจในที่นี้เป็นคิดว่าความรอบรู้กับบ้าอำนาจเป็นคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนเก่ง แปลว่าคุณน่าจะแบบทำงานเก่ง หรือเขาเห็นคุณว่าคุณเป็นแบบ working woman หรือว่าเป็นแบบว่า businessman อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็รักครอบครัวนะ เป็นคนที่แบบว่ารักครอบครัว แล้วก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรง เออ เป็น เป็นคนเข้ากับคนได้ง่าย เออ ใช้คำนี้แล้วกัน เพราะทั้ง friendly และประนีประนอมเนี่ย แปลว่าเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ทำงานเก่ง เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี รักครอบครัว เนี่ยมุมมองที่เขามีต่อคุณคือดีมากเลยนะ อืม แต่ว่ามันเป็นเชิงแบบ ไม่รู้นะ จากพลังงานเนี้ย มันรู้สึกว่าเขายังไม่ได้สนิทกับคุณมากเลยเนาะ เหมือนกับไพ่เมื่อกี้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์กับคุณเป็นยังไง คือมันเป็นความชอบแบบ เอ๊ะ หลงรูปร่างหน้าตา อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ถามว่ามันมีความ intense หรือว่าความ คือมันมี intense ทางพลังงานทาง sexual อะ แต่ว่าถามว่ามันสนิทกันไหม หรือมันเป็นความรักหรือยัง ภาพที่ออกมาเห็นไหม อันเนี้ยมันก็คือเหมือนพูด กว้างๆเนาะ ว่าแบบเรารู้จักกันประมาณไหน มัน มัน มันไม่ได้ให้เห็นพลังงานว่าคุณแบบดื่มด่ำกับเขามาก ป้าถึงบอกว่ามันดูเหมือนยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งในเชิงแบบว่าสนิทสนมผูกพันมี commitment กันเท่าไหร่อะ เพราะฉะนั้นมันก็ยืนยันเหมือนกันว่าคุณกับเขาน่าจะยังไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆนะคะ อะ ไพ่ทาโร่อีกทีหนึ่งว่าแล้วเขาคิดยังไงกับคุณคะ ตอนนี้ค่ะเขาคิดยังไงกับคุณ รักชอบคิดถึงอะไรยังไงไหม อืมไหนขอดูหน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะณตอนนี้มา โอ้โหสิบไม้เลยจ้ะ หกไม้ สิบเหรียญว้าว โอ้ไม้เยอะมากอัศวินไม้ โอ้ไพ่เดทเนี่ยไพ่ราศีพิจิกอีกแล้วเฮ้ยมันแบบโอ้ The Sun คุณดูดีมากในสายตาเขาถูกสเปคมากมันเป็นพลังงานของไพ่ไม้เยอะมากตั้งแต่เปิด Astro Dice มานะต่อเนื่องยาวมาเลยเปิ้ลรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะ มีแรงดึงดูดทางกายสูงมากเปิ้ลคิดว่าคุณก็รู้สึกเหมือนกัน spark แบบ spark มากอะไรเงี้ยไม่โดยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาก็เหมือนกันเขาคิดยังไงกับคุณ The Sun ค่ะมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับอยู่แล้วเนาะแปลว่าเขามองคุณเออสดใสร่าเริงเป็นคน friendly อย่างนั้นเนาะสดใสร่าเริงมีความสนุกสนานมีความแบบว่าแต่ก็มีความลึกลับซับซ้อนนะเหมือนเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้รู้จักคุณดีพอเขาไม่รู้ว่าตัวตนที่คุณแสดงออกต่อภายนอกต่อเขามันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเขาก็ชอบอะถ้าเกิดถามว่า image หรือ look ของคุณอะเขาชอบไหมเขาชอบเขาชอบความสดใสการแสดงออกของคุณคือถูกต้องเลยนะคือเขาชอบแต่ว่ามันมีสิบไม้กับหกไม้ด้วยนะเพราะรู้สึกว่าเขามองคุณยังไงเขาคิดกับคุณยังไงเขาคิดว่าคุณก็ทำงานหนักนะเนี่ยอย่างเมื่อกี้บ้าอำนาจแล้วก็รอบรู้แปลว่าสิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณนะแปลว่าเขาเห็นว่าคุณทำงานหนักเป็นคนแบบว่าทุ่มเทให้การทำงานเป็น workaholic อะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบคลั่งไคล้การทำงานหาเงินก็มีทั้งสิบไม้สิบเหรียญแปลว่าสนใจในเรื่องความมั่นคงรักครอบครัว เหมือนอยากสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นพลังงานที่เขามองคุณนะซึ่งมันมองว่าดี ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ชอบคนที่มีความแบบ มั่นคงในชีวิตเยอะอะไรเงี้ยเออเขาก็จะมองคุณว่าเออเป็นคนขยันขันแข็งทำอะไรเยอะแล้วก็งานหนักแล้วก็แบบทุ่มเทกับการทำงานแล้วก็เหมือนทำงานหาเงินมีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตค่อนข้างจะดีเลยอะไรแบบนี้เนาะเออดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเขารู้จักคุณมากไหมมันก็จะพูดเหมือนเดิมค่ะว่ามันเป็นการ มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันระดับหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ได้ลึกซึ้งหรือมากแต่ถามว่าภายนอกชอบไหมมันเป็นการชอบกันที่แบบเออรูปร่างหน้าตา image เนี่ยติ๊กถูกเลยชอบหมดเลยแต่เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้จักคุณมากพอไหม หรือว่ามันอยากต้องรู้จักกันมากกว่านี้เพราะว่ารู้สึกว่าเขามีความอยากจะเจอคุณอยากจะรู้จักอยากจะเรียนรู้มากกว่านี้อยากจะมาหาเลยถ้าถามในใจลึกๆอ่ะอัศวินไม้เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนไกลกันนะอยู่กันคนละที่และติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนอยากจะเจอกันอยากจะเรียนรู้อยากจะไปเดทอยากจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้ได้ไหมจะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงคืออะไรที่ทำอยู่มันคือความจริงหรือมันคือแบบอะไรเพราะว่าไพ่เดทนะก็ต้องบอกเลยค่ะว่า มันเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนกับที่เขาเคยเจอมา เดทเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือหมายว่าเขา ไม่คิดว่าเขาจะเจอคนแบบนี้ แล้วเขาก็มาเจออะไรแบบเนี้ย เออ มันมีความ มันมีความแบบ เฮ้ย คือน่ารักสดใสนะ แต่ก็บ้างานด้วยอะไรเงี้ย คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีหลาย dimension เออ มีหลายมิติอยู่ในตัวเองมาก เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยอะไรเงี้ย คือตอนแรกเขารู้จักคุณ อาจจะเป็นแบบหนึ่ง แต่ณตอนนี้เขารู้จักคุณ ก็อาจจะเหมือนคุณเปลี่ยนอะไรไปบางอย่างจนทำให้เขาว้าวอะว่าแบบเฮ้ย คุณเหมือนคุณเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบนี้ก็ได้ในกรณีที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วอยู่ก็หายไปเนาะ มีโอกาสที่คุณสองคนจะเจอเจอกันจากหน้าที่การงาน การเรียนได้ เพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือตอนนี้ยังทำงานด้วยกันอยู่ ก็ได้เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นการทำงาน แล้วก็แบบเออย้ายงานไป แล้วก็มาเจอกันอีกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันมีความเหมือนแบบ รู้จักกัน รู้จักกันเริ่มต้นอ่ะ มันไม่ได้เริ่มต้นจาก ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่แบบจีบกันอะแต่มันเป็นการรู้จักกันในเชิงธุระปะปังการงานการเรียนอะไรอย่างนี้ก่อน และอยู่ๆก็ spark อะไรประมาณเนี้ยเออแต่มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้สามารถสานสัมพันธ์อะไรกันได้ เพราะว่ามีเงื่อนไขหลายอย่างเนาะอย่างเช่นว่าเอออย่างที่บอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะหมายถึงว่าเขามีคู่แล้วมีแฟนแล้ว แต่ก็ดันชอบคุณด้วย มันมีความ spark แบบงงๆก็ได้ หรืออีกอันนึงคืออาจจะยังไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบ มันเป็นแค่ความหลงหรือความรัก แล้วก็ยังรักอิสระอยู่ ยังมีอะไรที่ต้องทำเยอะอะไรเงี้ย มันเป็นได้หลากหลายเหตุผลมากเลยเนาะ ที่ยังไม่สามารถพัฒนา แต่ความคิดของเขาที่มีต่อคุณคือดี คือเป็นคนขยันทำมาหากินหาเงิน แล้วก็เป็นคน alert กระตือรือร้น เป็นคนเดินทาง เป็นคนที่แบบว่ามีไฟในการทำงาน เขามองคุณเป็นคนแบบเป็นพลังงานธาตุไฟเลยอะเป็นแบบเมษสิงห์ธนูอะไรแบบนี้เลย เป็นคนที่ดูมีความแบบออกไปข้างนอก แบบเป็นคนแบบติดต่อสื่อสารกับผู้คนทำงานหาเงิน เป็นคนที่แบบดูมีความเหมือนลึกลับ เป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบว้าวอะเออ อธิบายไม่ถูก แล้วก็ดูดีนะ เนี่ยเมษสิงห์ธนูเป็นไปได้สูง แล้วก็พิจิกได้เหมือนกัน อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าคุณหรือเขาก็ได้ค่ะ ที่มีพลังงานความเป็นพิจิกสูงมากหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้นะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อว่า อ่ะ นี่คือความคิดของเขาที่มีต่อคุณ ซึ่งดีนะ ว่าไม่ได้มองว่ามันไม่ดีอะไรเลยนะ อืม แต่ อ่ะ เรามาดูต่อแล้ว หนึ่งเดือนข้างหน้านับจากวันนี้ไปค่ะ เขาจะ action ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาจะทักติดต่อมาไหม หรือเขาจะทำอะไร เมื่อกี้ความคิดเขาคือ เออ ก็อยากเจอ อยากจะชวนไปข้างนอกนู่นนี่ อยากจะรู้จักมากขึ้น และเขาจะทำไหมคะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ หนึ่งเดือนนับจากนี้ไปเขาจะทำอะไรไหม กับความสัมพันธ์นี้ โอ้ อืม อะไรกันเนี่ย <laughs> ห้าไม้ ห้าถ้วย หกเหรียญ เด็กถือเหรียญ The Star ค่ะ แล้วก็สาม อ๋อไม่ใช่สามนี่คือ Empress อืมฮึ หนึ่งเดือนข้างหน้าเปิ้ลก็จะพูดตรงๆว่าเขาน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ถ้าคุณยังพูดคุยกันอยู่ มันก็จะเป็นการพูดคุยกันเหมือนเดิม ไม่ได้มีการแบบมากขึ้นน้อยลงอะไรแบบนี้เนอะ แต่ถ้าคุณไม่ได้คุยกันตอนนี้ เขาก็ยังจะไม่ได้คุยกับคุณ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขามีเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจ เรื่องที่เขาต้องจัดการในชีวิตเขาเยอะ มีห้าไม้แปลว่าเขาก็น่าจะมีปัญหาในตัวเองเยอะเหมือนกันเนาะ อาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องการงานการเงิน หรือว่าผิดหวังเสียใจอะไรมาเนอะ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ชีวิตของเขาเนิบๆไปค่ะ เพื่อที่จะแบบค่อยๆให้ทุกอย่างมันคลี่คลายก่อน พอสถานการณ์ชีวิตเขานะ ในกรณีที่เขามีปัญหาชีวิตของเขานะคะ เขาจะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะ The Star หมายความว่าเขาจะต้องไปฮีลตัวเองไปแก้ไขปัญหาไปฮีลใจก่อน จากที่เขาแบบผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคนรอบตัว เรื่องเพื่อนฝูง เรื่องเจ้านาย เรื่องคนรักเก่าหรือใดๆก็ตาม จนเขาดีขึ้นก่อนค่ะ เนี่ยเขาฮีลตัวเองได้ก่อนเขาถึงจะทำอะไร ซึ่งในหนึ่งเดือนข้างหน้าเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขาจะฮีลสำเร็จได้ในตอนนั้น หมายถึงว่าเขายังมีปัญหาธุระปะปังปัญหาสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยที่เขาต้องจัดการเยอะ ซึ่งมันเป็นทั้งเรื่องมันเป็นเรื่องของเขานะ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณ หมายความว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคนรอบตัว เรื่องเจ้านาย เรื่องที่บ้าน เรื่องแบบลูก เรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเกิดเขามีลูกอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็จะเป็นสารพัดปัญหาของเขา แล้วเขาก็เหมือนยังจมอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้นะ เขามีแฟนมีคู่อย่างที่มันบอก เขาอาจจะมีปัญหากับคู่ของเขาก็ได้นะ แล้วมันยังจัดการไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจัดการไม่เรียบร้อย ไอ้ที่ผ่านมาที่เขารู้สึก spark กับคุณ แล้วเขายังไม่ทำอะไรเลยก็ตาม ก็เป็นเพราะว่าเขายังมีคู่ของเขาอยู่ถูกไหม คุณกับเขาก็เลยไม่ได้เป็นอะไรไปมากขึ้น ยังไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันมากขึ้น เพราะว่าเขาต้องไปจัดการชีวิตของเขากับคนของเขาก่อน คือมันมีปัญหาเนาะ แต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่ลงตัวกันว่าจะตกลงยังไงนู่นนี่นั่น ซึ่งมันอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหาค่ะ เขาจำเป็นจะต้องไปจัดการปัญหาของเขากับคู่ก่อน ว่าเออมัน มันจะจบอีท่าไหน ถ้าเขาจบความสัมพันธ์นะ มันอาจจะมีโอกาสมาสานสัมพันธ์กับคุณได้ แต่ก็คิดว่าหนึ่งเดือนข้างหน้าอาจจะยังเนอะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูไปก่อน เขาอาจจะยังทะเลาะเบาะแว้งยังหาทางลงตัวกันไม่ได้ ซึ่งอาจจะเป็นการแบ่งทรัพย์สินเรื่องเงินเรื่องแบบผลประโยชน์เรื่องอะไรก็ได้ ถ้าเกิดเขาเคยมีแบบอะไรร่วมกัน ยิ่งถ้าเกิดใครเป็นครอบครัวมีลูกมีสมบัติมีอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือต้องตกลงกันยาวนานเลยกว่ามันจะจัดการได้ หรือบางคนที่เขาไม่ได้มีแฟนอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องคุณแม่เขาได้ค่ะที่มีปัญหาเขาทะเลาะกับแม่หรือว่าเออเขาต้องไปดูแลแม่หรือปัญหาอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งเปิ้ลก็มองว่าเขาก็ยังมองคุณดีอยู่นะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรเยอะแยะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาทะเลาะกับตัวเองค่ะว่าเออเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี คือยังไม่มั่นใจไม่กล้าค่ะ กลัวที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ ถ้าเขามีคู่มีแฟนเขาทะเลาะกับแฟนกับคู่เขาจะยังไม่ได้มาเริ่มกับคุณ หรือเขามีปัญหาส่วนตัวใดๆก็ตามเขาก็จะยังไม่ได้มาเริ่มกับคุณ เพราะเขาไปจัดการตัวเองก่อน คนเขาเขาเรียกคนทั่วไปเนาะคนส่วนใหญ่ละกันเป็นแบบ เป็นเขาเรียกนะ common sense ละกัน ถ้าเขามีปัญหาส่วนตัวอะไรอ่ะ เขาก็จะยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชายนะ เขาก็จะเหมือนแบบผู้ชายหรือว่าคนที่เป็นพลังงาน masculine ค่ะ เขาจะค่อนข้างต้องการความมั่นคง ต้องการให้แบบทุกอย่างมันแน่วแน่มั่นคง มีเงิน ไม่มีปัญหาก่อน แล้วเขาถึงจะไปคิดในเรื่องความรักเนอะ เออ อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรต่างๆนานา เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องนู่นนี่ เขาจะยังไม่สนใจเรื่องความรักจนกว่าเขาจะเคลียร์ปัญหาจบ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะ กับอีกอันนึงค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะ คือเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย เขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจอะไรมา มันถึงเป็นเหตุว่าเขาไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะมันมีห้าถ้วย แปลว่าเขาอาจจะเคยเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจมา เขาอาจจะเจอคนที่แบบ ทำร้ายเขามา อกหักรักคุดอะไรมา แล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการฮีลตัวเอง ยังเยียวยาอยู่ ยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ มันเลยเป็นไพ่ The Fool ตอนที่ เขารู้สึกในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ค่ะ ว่าเออเขายังอยากสบายๆไปก่อน เขายังไม่อยากเริ่มต้นอะไรจริงจัง เพราะว่าถ้าเกิดเขา commit จริงจังเป็นแฟน เขาจะกลัวว่ามันจะจบอีหลอบเดิม เขาจะผิดหวังเสียใจนู่นนี่นั่นอีก คุณจะดีพอไหม เขาจะดีพอไหม แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะแบบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะคิดเยอะสละตะมันเลยเป็นห้าไม้ค่ะ ทะเลาะกับตัวเองค่ะว่า เฮ้ยจะยังไงดีว่าจะแบบเข้ามาขอโอกาสจะแบบนู่นนี่นั่นดีไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการทะเลาะกับตัวเองอยู่ เขาก็ยังจัดการอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยให้เขาไปจัดการก่อน เพราะฉะนั้นใครที่มาดูคลิปนี้ค่ะ แล้วคุณอยู่ในสถานการณ์แบบที่เปิ้ลบอกเนอะ คุณทำใจสบายๆเลยค่ะ คุณไปหาอะไรทำของคุณ มีความสุขของตัวเอง รักตัวเอง ทำนู่นทำนี่นะ ถ้าเขาใช่เขาจะเข้ามาเอง แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่หนึ่งเดือนข้างหน้านับจากนี้ เพราะว่าให้เขาไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ดูเหมือนตัวเองก็มีปัญหา หรือว่าในใจก็ยังไม่พร้อม เพราะว่ากลัว กลัวสานสัมพันธ์ กลัวเริ่มไปแล้วถ้าจบแบบเดิมจะเจ็บอีก กลัวว่าคุณจะไม่จริงใจ เพราะอย่างตอนแรกเปิ้ลบอกว่า เฮ้ย มันคือความรักหรือความหลง แล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบที่เขาเห็นจริงๆไหม หรือว่ากลัวว่าเดาผิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณก็มีความเป็นพิจิกเหมือนกันค่ะ มันมีความเหมือนแบบ อืม มีความเหมือนแบบลึกลับซับซ้อนในความคิดเขา มันมีความเหมือนแบบ เป็น เป็นคนที่ดูน่าค้นหา เออ ใช้คำนี้นะ เหมือนคนที่บอก เออ คนที่มีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ ดึงดูดเนี่ย เป็นคนที่แบบ มีอะไรก็อาจจะแบบ เขา เขาไม่ได้มองคุณออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นอะ ทั้งที่ปกติเขาอาจจะเป็นคนมองคุณออก มองคนอื่นออกก็ได้นะ แต่พอมาเจอคุณ เฮ้ย มันก็ดูเหมือนเป็นคนสบายๆ เหมือนจะ friendly แต่ก็ดูแล้วไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไงกันแน่ อะไรแบบเนี้ย ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขา พอเขามองคุณไม่ออก เขาก็ไม่มั่นใจค่ะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะเดาทางคุณถูกไหม เขาก็กลัวที่จะเจ็บผิดหวัง หรือว่าเลิกราอีก ถ้าเกิดเขาโสดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้เวลาค่ะ เวลาเป็นตัวพิสูจน์ว่า เออ คุณน่ะดีพอ Empress ตรงเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนที่เป็น Empress และในใจเขาก็ยังมองคุณเป็น Empress นะ เพิ่งก็คิดว่าให้เวลาเขาไปค่ะ ถ้าเกิดเขา เป็นคู่กับคุณจริงๆนะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะได้กลับมาสานสัมพันธ์หรือว่าได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันนั่นเอง คุณก็ไม่จำเป็นต้องรอเก้อเนอะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปค่ะ มีคนเข้ามาดีกว่าคุณก็พัฒนาไป ลองสานสัมพันธ์ดู แต่ถ้าไม่ ไม่มีใครดีเท่าคนนี้ คุณจะไปเรื่อยๆรอเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณจริงๆคุณอยู่ของคุณได้ โดยที่คุณไม่ได้ต้องรีบร้อนมีแฟนอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าใครใช่มันก็จะได้พัฒนาเองนะ ต่อมาเรามาเปิด Romance Angel ให้ค่ะว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้ในหนึ่งเดือนข้างหน้าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นยังไงคะ มันเปิดให้สักสามใบแล้วกันเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในหนึ่งเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงคะ มา Make the effort อ่า ต้องปล่อยเขาไปพยายามค่ะ เปิ้ลคิดว่าไม่ใช่คุณนะ น่าจะเป็นเขามากกว่าที่ต้องไปพยายาม อ่ะ ไปพยายามแก้ปัญหาส่วนตัว ไปพยายามเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆ เป็นความพยายามของเขาเนอะ Make the effort ค่ะ อ่า you deserve love คุณน่ารักมากพอแน่นอนที่คุณจะได้รับความรักที่ดี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องหน่อย คุณไม่ต้องไปรอเกอร์ คุณใช้ชีวิตของคุณไปนะ ไพ่บอก retreat อ่า เป็นช่วงเวลาของการที่แบบผ่อนคลายพักผ่อนจริงๆเนาะ อืม เนี่ยเขาอาจจะเหมือนอยากแบบเข้าฝันคุณก็ได้นะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอะไรที่เรารู้กันสองคน ไม่ได้แบบเหมือนแบบอยากจะหนี หนีเข้าป่าอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณสองคนยังคุยกันอยู่ เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะยังคุยกันในเชิงแบบ ไม่เปิดเผยก็ยังไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าความสัมพันธ์ในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ย มันจะมีการเหมือนจริงจังชัดเจนก็ไม่เนาะ ถ้าเกิดคุณยังคุยกันอยู่ มันก็จะยังคล้ายๆเดิมค่ะ คือเป็นคนคุยรู้กันสองคนว่าเราเป็นอะไรกันอะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณสองคนไม่ได้คุยกันอย่างที่บอกมันก็เป็นการที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันนะ เป็นการเหมือนพักเบรก เป็นการที่แบบอาต่างคนต่างแบบเหมือนไปทบทวนความรู้สึกของตัวเองค่ะ ว่าจริงๆแล้วมันคือความรู้สึกแบบไหนกันแน่เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือการเหมือนแบบพักกายพักใจ อืมนะ ของความสัมพันธ์ และก็ forgiving and learning ค่ะ พลังงานเนี้ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้และให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ หลายๆเรื่องแหละ บางทีเขาเคยผิดหวังเสียใจมา เขาก็ต้องให้อภัยตัวเองเรียนรู้ แล้วเขาถึงจะเริ่มต้นใหม่แล้วมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณได้ บางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยนะ บางทีเขาผิดหวังเสียใจอกหักอะไรมา แล้วเขาก็ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่เอง มันเป็นการที่เขาจะต้อง เขาต้องแบบ เขาต้อง rebirth อะ เขาต้องเกิดใหม่เองอะ ให้เขารู้ว่าแบบคุณคือคนที่ควรค่าคู่ควรเนี่ย you deserve หรือแบบคุณน่ารักพอที่เขาจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณได้ คุณจะไม่ทำร้ายเขาใดๆก็ตาม และคุณก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เออ make the effort เนี่ย มันคิดว่าเป็นเขา พลังงานมันคือเขาทั้งสิ้นเนอะ คุณอาจจะต้องอยู่เฉยๆ เพราะพลังงานเนี้ยมันไม่ได้ คุณไม่ได้สามารถทำอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้เนอะ อะ ประมาณนี้สำหรับ nextmove อี พี ที่สี่ ค่ะ หวังว่าจะถูกใจและชอบกันนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ